มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สร้างชื่อกระหึ่ม ชมพู่พรพรรณเกิดปราด ยอดเซตเตอร์ทีมชาติไทย สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักวอลเลย์บอลหญิงไทยคนแรก ที่คว้าแชมป์โปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นลีกสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จนะคะ พร้อมผงาดคว้ารางวัล ผู้เล่นทรงคุณค่า MVP มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ กลายเป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่ได้รับเกียรติในลีกต่างแดนค่ะ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น ออร์แลนโด วคีรี ภายใต้การนำทัพของกัปตันชมพู่ โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ เอาชนะคู่แข่งอย่างอินดี้ไปด้วยสกอร์ 3-1 เซต แม้ว่าสถิติการเซตของพรพรรณในเกมนี้จะอยู่ที่ 37 ครั้ง เท่ากับซิดนีย์ฮิลลี่ ตัวเซตฝั่งอินดี้ และมีสถิติขุดบอลเท่ากันที่ 12 ครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้พรพรรณโดดเด่นก็คือ สไตล์การเซตที่สร้างสรรค์และก็พลิกแพลง ช่วยให้ทีมออร์แลนโดได้เปรียบในหลายจังหวะสำคัญค่ะ นอกจากนี้เกมบล็อกของออร์แลนโดยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมคว้าชัยชนะ โดยสามารถบล็อกคู่แข่งได้ถึง 15 ครั้ง ในขณะที่อินดี้ทำได้เพียง 6 ครั้งเท่านั้น ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมออร์แลนโดก็มีส่วนสำคัญโดยความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวอลเลย์บอลไทย โดยก่อนหน้านี้พรพรรณเคยคว้าแชมป์มาแล้วในไทยแลนด์ลีกและโปรลิก้าอินโดนีเซีย คว้าแชมป์ MVP ในลีกสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ จึงเป็นการตอกย้ำถึงความสามารถและฝีมือระดับโลกของเธอ ภาพที่ประทับใจหลังเกมก็คือภาพของผู้บรรยายที่กล่าวว่า ไม่เคยเห็นพรพรรณร้องไห้มาก่อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดในความสำเร็จครั้งนี้ นอกจากเกียรติยศและชื่อเสียงแล้ว ทีมแชมป์อย่างออร์แลนโดยังได้รับเงินรางวัลสูงถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐอีกด้วยค่ะ ความสำเร็จของพรพรรณในครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ ให้มุ่งมั่นพัฒนาตนเองเพื่อก้าวไปสู่ระดับสากลต่อไป สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์และ MVP ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ